สมาธิ ฌานละเอียดสุขุมลุ่มลึกขนาดไหนหากว่าเรายังเสวยในอาจารย์นั้น ยังยึดในรูปฌานอรูปฌานก็ยังไม่เป็นธรรมะ ถ้าเราเห็นสภาวะรูปฌานอรูปฌานแล้วเราปล่อยวางสภาวะนั้นให้เป็นธรรมชาติไป หรือเห็นสภาวะของกิเลสก็ดีทั้งเป็นกุศลอกุศลก็ดี เห็นทุกอย่างในความเป็นของเขาแล้ววางก็ได้นั่นคือธรรมะ ธรรมะคือการไม่ยึดติดไม่ว่าจะดีขนาดไหนก็ไม่ยึดติด ชั่วขนาดไหนที่เข้ามาในชีวิตของเราก็ไม่ยึดติดนี่คือการปล่อยวาง นี่เป็นธรรมะแท้ เราเรียนรู้เพื่อจะอะไรเพื่อจะปล่อยวางในสิ่งที่เราเรียนรู้ทั้งหมด เรียนรู้เพื่อจะรู้จักมัน รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง เท่านั้นเอง แต่เราก็ไม่ได้แบกในสิ่งที่เรารู้ไม่ได้แบกในสิ่งที่เราเห็นไม่ได้แบกในสิ่งที่เราเข้าใจ สุดท้ายก็วางสิ่งที่ที่เรารู้และสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราเข้าใจ
ครับ
ให้เป็นธรรมชาติของเขา นี่คือการปล่อยวางให้อิสระ ตอนนี้เราเข้าใจกันผิดว่าต้องเรียนรู้ให้เยอะ ฌานก็ต้องให้ละเอียด จริงๆฌานก็ละเอียดได้อยู่แต่ละเอียดแล้วเราก็ไม่ยึดในสิ่งที่ความละเอียดของเขา แค่เป็นเครื่องอยู่เฉยๆไม่ยึด แต่ใช้อยู่แต่ไม่ยึดปัญญาที่เข้าไปรู้เห็นจริงๆก็รู้อยู่ แต่ไม่ยึดว่าเป็นปัญญาของเรา แต่ความเป็นจริงแล้วปัญญาที่เราไปเห็นว่าเป็นปัญญานั้นไม่ใช่ปัญญาเลย จริงๆมันเป็นความเข้าใจของกองสัญญาทั้งหมด ที่เราเข้าใจหมายได้ทั้งหมดล้วนจะเป็นกองสัญญาทั้งสิ้นเลยไม่ใช่ปัญญาที่แท้จริง ปัญญาที่แท้จริงคือการปล่อยวาง ปัญญาที่แท้จริงก็คือไม่มีอะไรให้หมาย เพราะสิ่งที่หมายได้ทั้งหมดล้วนจะเป็นกองสัญญาทั้งหมด และสิ่งที่เราหมายทั้งหมดล้วนจะเป็นสิ่งสมมุติ ถ้าเราไปหมายสิ่งใดแล้วเราไปยึดสิ่งนั้นน่ะคืออุปทานทั้งหมดเลยและเป็นทุกข์ทั้งหมดนั้นไม่ใช่ธรรม เป็นสมมุติทั้งสิ้นเราต้องปล่อยวางทั้งหมด สามารถตัดสภาวะทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยปล่อยวางสิ่งนั้นได้เนี่ยคือธรรมะแท้
ทีนี้สมมติว่าสภาวะสังขารานุเบกขาญาณบางคนในวันเดียวสองวันเป็นเดือนเป็นปีก็แล้วแต่ใช่ไหมครับ แล้วแต่บารมีมาเมื่อไหร่ก็ฟุบทันทีตัดสะบั้นเลย
จริงๆแล้วมันตัดไม่ขาดโยม
ตัดไม่ขาด
มันตัดอยู่เรื่อยเนี่ยเราตัดหญ้าตัดหญ้าหญ้าขึ้นมาแล้วก็ตัดอยู่เรื่อยเนี่ย เรื่องของขันธ์ห้าเนี่ยอาการของขันธ์ที่เราไปเรียนรู้เราก็ตัดมันได้ แต่เรายังไม่ถอนรากถอนโคนมัน มันก็ขึ้นอยู่คำว่าถอนรากถอนโคน ก็คือทำลายความยึดมั่นถือมั่นในตัวของขันธ์นั่นเอง ส่วนอาการของขันธ์ที่ออกมาดึงออกมาใช้ไม่ว่าจะเป็น ฌานก็ดีเป็นปัญญาก็ดีเราก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น คือตัดความยึดมั่นถือมั่นในอาการทั้งหมดนี่คือตัดถอนรากถอนโคนทั้งหมดเลย ตราบใดที่เรายังมีรูปมีนามมีขันธ์ห้าอยู่ สภาวะต่างๆมันก็จะมีให้เราตัดอยู่เรื่อย เป็นเครื่องแก้กัน ถ้าเราไม่เอาสติ ไม่เอาสมาธิไม่เอาปัญญาเป็นตัวแก้ไข เราก็อยู่ในโลกนี้ลำบาก แต่เราก็ไม่ยึดในสติไม่ยึดในสมาธิและไม่ยึดปัญญาที่เรามีอยู่แล้ว สมาธิสงบลุ่มลึกขนาดไหนก็ไม่ยึด สักแต่ว่า
สัก
อาศัยอยู่ เหมือนเราทานข้าวอิ่มขนาดไหนเราก็ไม่ยึด สักแต่ว่าทานไปแต่เราก็ต้องทานข้าวทุกวันใช่ไหมล่ะ สมาธิเราก็ต้องทำต่อเนื่องตลอด เพื่ออยู่เป็นเครื่องอยู่ของธาตุขันธ์ แต่มันมีตัวหนึ่งที่เรารู้มันหมดแล้วว่า ขันธ์ห้านี่มันยึดไม่ได้ สภาวะทั้งหลายทั้งปวงนี่คือหัวใจของการเข้าไปตรัสรู้ เราไม่ได้ตัดอะไรไม่ได้ตัดเป็นอาการอาการนะ ไม่ได้ตัดเฉพาะสภาวะสภาวะหนึ่ง มันตัดทั้งหมดเลย นี่คือตัวที่เป็นประหารมันทั้งหมด คือต้นเหตุก็คือรากเหง้าของมันก็คือขันธ์ห้า
ทีนี้กฎเกณฑ์ทั่วไปที่เคยทราบกันว่าเป็นเชิงว่า ดวงตาเกิด ญาณเกิดปัญญาเกิดวิชาเกิดแสงสว่างเกิดว่าอันนี้นะฮะที่ที่ทุกคนก็คอยจังหวะที่ว่า
อืม
ฌานแก่กล้าขึ้นว่าทันที
อืม
จำเป็นใช่ไหมครับเสมอไปหรือเปล่าบางคนไม่ไม่สว่างว่าก็ไม่น่าจะใช่ในพระไตรปิฎกไม่เน้นไว้
จริงๆแล้วมันสว่างจริงทุกคนเนี่ยเขาไปเห็นสภาวะตรง มันไม่ได้เกิดแสงโมภาหรือแสงสว่างแต่มันสว่างอยู่ในใจเรา
ใช่
เท่านั้นเอง
แต่มันก็ไม่ไม่ออกไปข้างนอกเลยมันก็ว่างเหมือนกัน
มันในวงจำกัดของกายใจเนี่ย
ในวงจำกัดอืม
ว่าใจเราสว่างแล้ว
อ่ามันว่า
คือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นในขณะนั้นนั่นเองมันตื่นอะไรตื่นจากความยึดมั่นถือมั่น ตื่นจากอุปทานตื่นจากสภาวะทั้งหลายทั้งปวง ก็คือมายึดติดแต่มันรู้หมดแล้วนะมันรู้แล้วมันเกิดการสว่างขึ้น มองเห็นแล้วว่าสรรพสิ่งทั้งปวงในโลกนี้ล้วนเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันสว่างในตรงที่เราไม่มีอะไรให้เอานั่นแหละมันสว่างครั้งเดียว สว่างในตัวนั้น มันจะชัดเจนที่สุด
มันสว่างตอนอกหรือว่าสว่างจากที่เราเห็น
สว่างในใจเราเหมือนเราตาตาในเราเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา
ขอที่สว่างที่อกนี้ใช่ไหมคะ
หมายว่าตาเราเห็นหมดแล้วนะ
อือฮึ
เห็นหมดแล้วทุกอย่างไม่มีเราเห็นต้นไม้แล้วก็เปรียบเทียบกับตัวเรา ต้นไม้กับเราก็เหมือนกัน สภาวะทุกอย่างในโลกนี้มีแต่ความว่างเปล่า ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนไม่มีเรามีเขานั่นแหละคือความสว่าง เป็นปัจจตังรู้ได้เฉพาะตน
และที่เราเห็นสว่างข้างนอกนี่นะคะ
มันได้ทั้งข้างนอกทั้งข้างในนั่นแหละ
สว่างได้ทั้งข้างนอก
อันนั้นมันเป็นปัญญาแล้วเปล่าคะปัญญาที่มันเกิดขึ้นมา
มัคคญาณ
ใช่ เป็นปัญญา
มัคคญาณ
เป็นปัญญา เป็นโลกุตระปัญญา ทำให้เราเห็นแจ้งทั้งสิ่งทั้งปวง
พระอาจารย์ค่ะทีนี้ถ้าสติเราตามปัญญาตรงนั้นไม่ทันนะคะ
ตอนไหน
มันเป็นไปได้ไหมคะ
มันหลังจากนั้นมามันจะครั้งเดียวเท่านั้นแหละ
คือคล้ายๆว่าปัญญามันมันเป็นปัญญาที่มันเกิดขึ้นมา
อืม
มันเป็นอะไรอ่ะไอ้ความ